อาลาดินมาแล้ว อาลาดินอยู่ไหน จ๊ะเอ๋ ไม่เห็นหน้าอาลาดินเลย ไหนขอดูหน้าหน่อยสิ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เบบี้ เบบี้นั่งพรมวิเศษเลยลูกนั่งพรมวิเศษเออไม่มีเกียร์ถอยหลังด้วย เบบี้ลา เสียวจะหล่นเหรอ ว้าวว้าว ป๊าป๊าขับไม่แม่นอะไรนะ ไม่นิ่งเลย ไม่นิ่มไม่นิ่ม ไหน อาลาดิน งง งงโอ้ยเอียงเอียง เอียง เบบี้ เบบี้อ่ะ